สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม Metaverse รายการดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศีดูดวงชะตาตามวันเกิดดูดวง สิบสอง ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวคำพยากรณ์ดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลบูชามหายันวัตถุมงคลช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาละรวยเรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้านในด้านของการงานการเงินความรักและผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวันบริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้ากิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูเลขมงคลดูบ้านเลขที่และในช่องรายการนี้จะมีรายการการดูดวงชะตาต่างๆดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปกดติดตาม ซับสไครบ์ ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
โอเคนะ กล้องพร้อมไมค์พร้อมข้าวสารเสกพร้อมนะ เมื่อกี้ก็ เทสเสียงแล้วบางคนก็บอกเสียง มีปัญหาอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> นาแบบก็ต้องสาธุนะ ขอให้บันทึกคลิป คำพยากรณ์เนี่ยนะให้ไปถึงตลอดรอดฝั่งนะ ไม่แบบมันค้างหรือดับไปงั้นนะ เออรู้สึกแตะเครื่องมันก็อุ่นๆอยู่มันยังอุ่นๆ โอเคนะ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน นะหรือดูดวงดาวไปวันๆนะครับในวันนี้ก็เป็น เขาเรียกเป็นสีสิริเดชมงคลด้วยนะครับประจำในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรมเก้าค่ำเดือนสามปีฉลู ในวันนี้ก็สามารถที่จะทำการมงคลได้นะ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆสามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆนะเออก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับหรือถ้าใครจะดูดวงชะตานะลัคนาราศีนะครับหรือถ้าจะเสริมดวงชะตาด้านสุขภาพ น้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือหลินนะครับสามารถที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเลือดลมไหลเวียนดีขึ้น นะครับถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเบาหวาน นะพวกนี้นะก็สามารถช่วยคุณได้นะครับช่วยเสริมนะเออถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามไปดัง เบอร์โทรศัพท์ข้อมูลที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ นะ โอเค อันนี้ <coughs> ในวันนี้นะครับ ก็เป็น วันถือว่าเป็นวันพระเลยนะ เออเขาเรียกเป็นวันพระหรือวันอุโบสถนะ นะที่เขาเรียกว่าสาธุชนทั้งหลายนะก็จะทำบุญสวดมนต์ไหว้พระ นะเป็นวันที่ถือศีลฟังธรรม นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้วันเนี้ยคิดดีทำดีพูดดี นะครับมีแต่ความสุขนะถ้าใครสวดมนต์ไหว้พระสาธุ ขอให้สมหวังแคล้วคลาดในทุกประการขอพรสิ่งใดก็ขอให้ได้เงินได้ทอง นะประสบผลความสำเร็จ นะน้ำขึ้นก็ต้องให้รีบตักถูกไหม เออเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้รีบๆทำตั้งแต่เนิ่นๆนะครับอย่ารอช้าอยู่ใหญ่ อย่าให้เลย กลางปีนี้ไปเพราะให้คุณทำอะไรรีบๆทำ นะให้ดีที่สุด นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังต่อสิ่งใดอะไรมากมายนะถ้าคุณจะคาดหวังในเรื่องของการฟื้นตัวการฟื้นตัวของธุรกิจของแต่ละคน นะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องนับปีหกหกเอ้ยไม่ใช่นับ เออใช่นับปีหกหกเพื่อสำลีทับนับไปสามปีอันนี้แน่นอน นะครับมีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จนะแต่ถ้าสามปีตั้งแต่หกหกนับไปถ้าใครยังไม่ขึ้นเนี่ย อันนี้มันเหนื่อยนะเหนื่อยมันจะเหนื่อย นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวต่อมานะจะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าใครฝันในวันนี้แรมเก้าค่ำนะความฝันก็จะดีเสมอถึงแม้ว่าฝันร้ายก็จะกลายเป็นดีนะต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพฤหัสบดีเป็นสวัสดีมากสระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษานะตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดาก็รักษาตัดเล็บวันพฤหัสบดีก็มีทุกข์นะทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีก็จะมีโชคลาภนะวันนี้ต้องทาเอาให้ชุ่มไปเลย <laughs> นะโอเคนะครับนะอันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยอย่างรวดเร็วนะก็จะมาถึงเสียงอ่า เซียมซีประจำวันกันต่อเลยนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับนะอธิษฐานนะ <coughs> เป็นสมหวังแล้วสมหวังแล้วนะได้ใบที่เจ็ดสิบเอ็ด <laughs> ไม่ให้เจ็ดสิบสองแหมไม่ใช่ใบเลขนะ <laughs> เจ็ดสิบสองนะเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านในช่วงนี้สรรพสิ่งนะครับอาจจะไม่ค่อยได้ดังที่หวังนักนะแต่ดวงชะตาคุณจะต้องมีความมุมานะมีความตั้งใจแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพศรัทธานับถือนะจะคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านนะครับในดวงชะตาเพราะฉะนั้นคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้นะมีความสุขนะครับสิ่งที่คุณคาดหวังนะท่านจะต้องมีความขยันหมั่นเพียรหนักเอาเบาสู้นะก็จะสมความปรารถนานะครับมาพูดถึงในเรื่องของความรักของท่านเนี่ยนะดวงชะตาคุณจะต้องมีความจริงใจต่อกันก็จะพบกับความสุขในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้นะช่วงแรกอาจจะขาดทุนนะนะเออธรรมดาการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะแต่ต่อไปก็จะเกิดผลกำไรที่ดีขึ้นนะครับดวงชะตาการสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้ทันทีนะต้องรอคอยอีกนิดนึงนะครับคะแนนสอบของท่านก็ถือว่าไม่ดีนักนะดวงชะตาด้านสุขภาพของคุณนะครับในดวงชะตาเนี่ยค่อนข้างที่อาจจะป่วยหนักนะแต่ถ้าท่านตั้งใจในการรักษาก็จะหายเป็นปกติโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโลหิตจางนะร่างกายแล้วก็หัวใจอ่อนแอหัวใจอ่อนแอแล้วก็ระบบการย่อยอาหารนะเออในดวงชะตานะครับโอเคนะพอดีไปดูในคอมเมนต์นะเออบางคนก็บอกว่าโอ้ยฟังคลิปของอาจารย์นะมีความสุขขำตาม <laughs> เออไม่เครียดบางคนก็เอาคลิปของอาจารย์นะเปิดฟังเพลินๆนะให้เป็นยานอนหลับ ยังไม่นอนไม่หลับเหรอ <laughs> นะเออบางคนบอกโอ้ยอาจารย์มีความสุขเหลือเกิน โอ้ยดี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 เบิกบานนะ เออว่าคนที่มาดูคลิปเนี่ยนะเขาอาจจะไปผ่านมรสุมอะไรมาสารพัด นะเขาอาจจะ ผ่าน เมงจ่าย ผ่าน <laughs> โอ้โห รับนู่นนี่นั่นอารมณ์และความรู้สึกถูกไหมเอออาจจะหงุดหงิดนะนะแต่พอมาฟังคลิปของอาจารย์ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะก็จะมีเสียงดนตรีตึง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 เขาเรียกว่าเป็นการสะกดจิตเออสะกดอารมณ์ให้คุณเนี่ยให้มัน balance ให้มันนิ่งลง นะให้มันนิ่งๆนะรับฟังคำพยากรณ์ <laughs> คุณจะ รับในสิ่งที่ดีๆเข้าไปนะมีความสุขคือความทุกข์มันก็เท่านั้นทุกข์ก็หนอสุขก็หนอ นะคือความทุกข์ก็ต้องเข้าใจนะในเรื่องของหลักธรรมะ นะครับนะแหมก็ขอขอบคุณนะบางคนบอกว่าชอบมาก นะมาดูคลิปของอาจารย์มีแต่ความสุขสนุกสนานแหมไม่อยากจะพูดแหม <laughs> อย่าซื้อ แม่ทุกทุกเรื่องอะไรก็ทุกเรื่องคอมเนี่ยแหละเอออยู่ไมค์ก็ไม่ติดบ้างละอยู่สมมติโอ้ยคอมมันแก่ก็ทุกทุกเรื่องคอมเนี่ยแหละนะ แหมขนาดพูดกับ เอฟ ซี มาปีสองปีแล้วโอ้ยยังไม่ได้คอมสักเครื่องหนึ่ง <laughs> เห็นตามข่าวบอกแม่คนไลฟ์สดบอกโอ้ย ขอนู่นนี่นั่นได้โธ่ โกหกทั้งเพนะขนาดนี้เธอพูดดีพูดแล้วพูดด้วย พูดมาสองปีคอมแล้วเครื่องยังไม่เห็นวี่แวว <laughs> โอเค ไหนต้องร้อยถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตสามสิบล้านบาทก่อนนะนะเออ อันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีนะมะดวงชะตาประจำในวันนี้นะครับ <coughs> สีที่ควรเว้นให้เว้นสีม่วงม่วงไม่ดีสีที่ดีก็จะมีส้มเขียวฟ้าแดงแล้วก็ขาว สีที่ดีสุดก็คือสีแดง แล้วก็สี เหลืองได้นะ แล้วก็ ทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะอัญมณีก็คือทองคำนะครับ อย่าลืมนะทองคำอ่ะดีที่สุดนะในดวงชะตา หลังเมษาไปเนี่ยทองคำดีมากขึ้นเร็วลงเร็วเพราะฉะนั้นให้คุณดูตลาดนิดนึง นะครับคือยังไงทองคำดีอยู่แล้ว ต่อให้เกิดวิกฤตศึกสงครามคุณจำไว้เลยทองคำดีที่สุด นะ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ ดวงตามวันเกิดเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ไม่ดีนะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับสิ่งอะไรเก่าๆเดิมๆเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ไปทำอะไรก็อาจจะเป็นกรรมเก่าก็ได้ ต้องระวังไว้หน่อยหนึ่งนะครับความเสียหายต่างๆ ต่อมามาพูดถึงในเรื่อง ของดวงคนเกิดวันอาทิตย์ <coughs> คนเกิดวันอาทิตย์คุณดีอยู่แล้ว มีโชคลาภประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ก็จะมีเงินมีทองมีความมั่นคง คนเกิดวันอังคารวันนี้ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง นะก็ทำให้ดีที่สุด คนเกิดวันพุธกลางวันจะได้การช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ การเจรจาซื้อง่ายขายคล่อง พูดไปแล้วคนเข้าใจ นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ก็จะมีความรู้ความสามารถนะ เออไม่ได้มีปัญหาอะไร ต่อมาคนที่เกิดในวัน พุธกลางคืน คนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยนะครับ ดาวประจำตัวเป็นอายุเนี่ยให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกาย โรคลมทุกชนิด รวมถึงในเรื่องของโรคเวรโรคกรรมด้วยนะเพราะฉะนั้นตามดวงชะตาเนี่ยพอหลังจาก สามสิบ มีนาคมเนี่ยดาวราหูย้ายกลุ่มลัคนาดวงเมือง แต่ยังไม่เลยสงกรานต์มันยังเดชจรกลุ่มรัก อำนาจวาสนาก็ยังมีโอกาสที่ดีในเรื่องของ อำนาจต่างๆวาสนานะ แต่พอหลังจากวันเกิดดวงเมืองไปแล้ว ดาวราหูเป็นอายุจรกลุ่มรัก หมายถึงอายุยืน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ตายง่ายๆหรอก ในเรื่องของโรคระบาดนู่นนี่นั่นก็มีอยู่นะมีอยู่ใช่ไหมเออแต่ว่าเราจะมีภูมิต้านทาน เออคือสุขภาพร่างกายเนี่ยป่วยช่างมันไม่มีปัญหาคือไม่ตายแน่นอน หลังจากหลังจาก สงกรานต์นะนะอายุยืนครับสบายใจได้ซิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอนะ ต่อมา มาพูดถึงคนเกิดในวันศุกร์คนเกิดในวันศุกร์คุณก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดี มีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะในดวงชะตา นะครับเดี๋ยวมีคนมาถามว่าเอ๊ะอาจารย์ เหลาเอี้ยปอหอแปลว่าอะไรก็ ก็หมายหมายถึงพระคุ้มครองไงเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นะประมาณนี้แหละ <laughs> นะซิมเลียงเลี้ยงใจเย็นเย็น <laughs> ยังไม่ต้องมา แหมนะไม่ได้เก่งภาษาจีนไปซะทุกคำนะบางทีก็นึกออกบ้างนึกไม่ออกบ้างนะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะไม่อยากจะคุยสมัยก่อนตอนเด็กๆนะอ้อๆนะเอ๊ะเอ๊ะอ้วกอ้วกเลยนะโอ้ยพูดเนี่ยภาษาจีนนี่ปร่อเลย เพราะแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยคนก็ใช้เยอะไง พูดโชกเชกชะดูดีนั่นก็อย่างที่บอกไงถ้าคุณจะฝึกอะไรให้เก่งเนี่ยต้องฝึกตั้งแต่เล็กๆถ้าถ้าคุณอยากให้ลูกคุณเก่งภาษาอะไรก็ไปอยู่ภาษานั้น แล้วมันจะซึมซับเข้าไปอยู่ในสมองเขาว่าเออนี่อะไรวะ <laughs> อะไรเงี้ยเออมันจะดีมันจะเป็นไปตามนั้นนะ แต่พอหลังๆพอห่างๆใช่ไหม ก็ไม่ได้พูดก็มีแต่ภาษาไทยอะนะ <coughs> เออ โอเค อันนี้ เดี๋ยวต่อมามาดวงดาวในวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ยิ้มนะมีความสุข เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย นะถ้าใครสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยก็จะสมหวังในทุกประการ นะมีแต่ความสุขความเจริญเล่นของซะหน่อยอะนะ ต่อมามาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษราศีเมษดวงคุณการงานก็ระวังความเสียหายนะครับเออวันนี้ราบรื่นดีเว้ย มาถึงประมาณสักสิบกว่านาทีก็ ตัวเลขมันยัง เดินอยู่ <laughs> บางทีบางทีถ่ายๆไปแล้วเพลินๆพอมาดูทำไมเลขมันไม่เดินวะมันค้าง <laughs> เป็นงั้นไปนะเอองั้นการงานวันนี้ต้องระวังนะครับส่วนการเงินการทองไม่ได้มีปัญหาอะไรความรักระวังในเรื่องของอารมณ์นิดหนึ่ง ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> พฤษภ พฤษภเนี่ยการงานของคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารหรือการเดินทางนู่นนี่นั่น นะในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพุธในวันนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์การพูดคุยเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ ส่วนความรักของคุณก็อาจจะ ไม่ค่อยได้ดังใจนักนะแต่คุณก็มีความโลเลในวันนี้ด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานวันนี้ดี ความรักก็ไม่ได้มีปัญหานะส่วนการเงิน ก็ยังเก็บเงินไม่อยู่นะครับ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ราศีกรกฎเนี่ย นะในดวงชะตาคุณเนี่ยดาวการงานก็ยังอยู่ในภพที่ไม่ดีนะครับ วันนี้อาจจะมีอุปสรรคนะเบื่อเซ็งไม่ค่อยได้ดังใจสักเท่าไหร่ ส่วนในเรื่องของการเงินก็ยังมีเกณฑ์รายจ่ายอยู่ไม่ควรเสี่ยงโชคลาภ นะแต่ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคคุณต้องไปอยู่ไกลๆอ่ะ นะไกลไม่ใช่ไกลผู้ไกลคนนะคือต่างประเทศเงี้ยไปอยู่นะเอาไปซื้อ ลอตเตอรี่ อะไรนะเพย์บอล <laughs> ชีวิตเออพอลุ้นได้นะในดวงชะตาคุณเนี่ย ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวลัคนาราศีสิงห์นะในดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวงานเป็นอริมากมีอุปสรรคมีคู่แข่ง ให้ระวังในเรื่องของอ่าการถูกฟ้องร้องร้องเรียนนู่นนี่นั่น นะในด้านของการเงินของคุณก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ ต้องระวังส่วนในเรื่องของความรักก็อาจจะห่างเหิน นะไม่ค่อยเดินดังใจสักเท่าไหร่ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันชาวราศีกันดวงคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับดาวพุธอยู่ภพปุตตะวันนี้การงานเจรจาพูดคุยดี นะการเงินก็ถือว่ามีโอกาสได้เงินนะครับในเรื่องของความรักไม่ค่อยดีนักในดวงชะตาของคุณ ระวังอุบัติเหตุนะครับนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ราศีตุลเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานก็ถือว่าคุณจะได้เงินจากงาน นะในเรื่องของความรักก็ได้คู่ซึ่งเป็นคนที่ขยันในการทำมาหากินนะ เออการเงินก็มีโอกาสนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกวันนี้คุณก็จะมีเงินมีทองเข้ามานะครับพอได้มาก็จ่ายไปด้วยเช่นกันนะในดวงชะตาของคุณเนี่ยวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี นะครับนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู ราศีธนูดวงชะตาของคุณเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการเสียเงินอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับวันนี้คุณก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยไปบ้างนะแต่ในวันนี้คุณก็อาจจะมีความคิดนะที่จะทำนู่นทำนี่ก็มีโอกาสประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรดวงชะตาคุณเนี่ยวันนี้ให้ระวังความเสียหายเก่าๆเดิมๆนะครับแล้วคุณก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดีด้วยการพูดคุยเจรจาราบรื่นคือถ้าคุณพูดด้วยเหตุด้วยผลไม่ใช้อารมณ์ นะไม่เด็บแนม คุณจะประสบผลความสำเร็จในเรื่องของการ เงินของคุณก็มีโอกาสได้เงินจากทางไกลนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมวันนี้ถือว่าก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภมีโอกาสได้เงิน นะครับแต่การงานอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนักในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน <coughs> ชาวราศีมีนดวงคุณวันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องไม่ต้องรีบร้อนมากจนเกินไปค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของการงาน นะไม่ควรเสี่ยงโชคลาภมากนักนะครับในด้านของการเงินวันนี้ต้องขยันในการหาเงินหาทอง ถึงจะประสบผลความสำเร็จฮะ โอเคครบแล้วทั้งสิบสองราศีจะมาเสี่ยงไพ่ ยิปซีดูให้เพิ่มเติมว่าดวงชะตาคุณในวันนี้ <coughs> จะเป็นอย่างไรบ้างนะ <coughs> ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง เนี่ย ใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวิเริ่มเจ๊โง่ซาสี่โง่สี่เปิดเขาจับนะใบที่หนึ่งวันที่คุณได้วะ ไนท์ถือถ้วยอัศวินถือถ้วยนั้นการนำเสนอสินค้าต่างๆประสบผลความสำเร็จ นะครับการเงินก็ดีคุณจะมีเสน่ห์ด้วยนะในเรื่องของความรัก ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองวันที่คุณได้วับ ห้าถ้วยเพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังอะไรไว้สูงมากจนเกินไปนะครับอาจจะล้มเหลวได้การงานของคุณเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคนะการเงินจะมีโชคลาภเข้ามาเล็กๆน้อยๆส่วนความรักคุณไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับระหว่างคนรักเก่าและใหม่อะนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ปั๊บ ราชาถือเหรียญนะคุณจะมีความรู้ความสามารถที่ดีในดวงชะตา นะครับทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารดีมาก การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่วนความรักของคุณเนี่ยถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะคุณก็จะเป็นคนที่ไม่ติดต่อไปนะคุณจะรอให้คนรักติดต่อกลับมาประมาณนี้นะ โอเคอันนี้ครบสิบสองราศีแล้วนะถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์นะครับก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ